พวกเรา เมลอนปังจาก CM Cafe ค่ะ
เบื่อโลกความจริง สิ่งที่รกตา สิ่งที่มาลวงหลอก เบื่อเรื่องนินทา
เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจคนที่กำลังท้อกำลังเศร้าอยู่ค่ะ แล้วก็อยากให้มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นด้วยค่ะ เพราะว่ายูนิตเมลอนปังของเราอะค่ะ ตั้งใจทำเป็น J-pop ค่ะ
ที่นี่สักแห่งไม่ต้องแค่ผู้ใด
ทุกคนนะคะซ้อมกันหนักมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนแล้วก็นักศึกษาที่อยู่ในยูนิตนะคะ ก็คือต้องสละเวลาของตัวเองทางด้านการเรียนมาซ้อมแล้วก็นะพวกเราก็ซ้อมกันหนักมากๆ บางคนอาจจะมีพื้นฐานที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าวันนี้ค่ะ พวกเราก็ทำดีได้เท่ากัน แล้วก็เต็มที่มากๆค่ะ
ที่ทำให้ท้อ
ครั้งแรกที่ได้เห็นชุดพวกเราก็รู้สึกว่า ได้เห็นชุดพร้อมกันแล้วก็รู้สึกว่า
ความเป็นญี่ปุ่นมาก
<laughs> ใช่ค่ะก็ใช่ก็คือรู้สึก
เมลอนปัง
ใช่เพราะว่าด้วยชื่อ unit ของเราเป็นเมลอนปังอะค่ะ เราก็เลยชุดก็ได้ออกแบบให้มันออกมามีสไตล์ของแต่ละคน เพราะว่าสังเกต detail ชุดแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ทุกคนเนี่ยก็จะมี character แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็มีสีของชุดที่ สื่อถึงชื่อวงของพวกเราเมลอนปังค่ะ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ก็ เป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ ให้การยอมรับในการที่จะเลือกหนูเป็น center ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ รู้สึกว่าตัวเองได้ปลดปล่อยสิ่งที่ เรียกว่าอะไรอะเราซ้อมกันมาเยอะแล้วเราอยากปล่อยของแล้ววันนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรู้สึกดีแล้วก็สนุกกับพวกเรานะคะ เราติดตามโชว์ต่อไปของเราด้วย
ก็ ดีใจมากเลยไม่คิดว่าคนจะมาดูเยอะขนาดนี้เนาะใช่ไหมก็ตอนแรกก่อนขึ้นเวทีเราตื่นเต้นกันมากเลยพอขึ้นไปก็ มันก็โล่งเนาะเพราะว่ามีคนแบบว่าคอยกรี๊ดคอยเชียร์เราอะไรขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ทุกคนนะแบบว่า มาให้กำลังใจพวกเราเมลอนปังทั้ง 7 คนเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้ยินเสียงเชียร์ก็ เมลอนปังก็เป็น unit แรกที่CM ทำเพลงออกมาแตกต่างจาก unit อื่นนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ยินเสียงเชียร์ดังขนาดนี้ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ
ค่ะก็ <laughs> อย่างที่น้องๆพูดกันไป ก็คือดีใจและตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นเวทีแรกอะเนาะเราก็เลยแบบว่า บีบมือและสามัคคีกันตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่มาเชียร์มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกอย่างที่ทุกคนได้พูดไปค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ผลตอบรับออกมาดีค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่มีคนมาแบบเยอะแยะเลย มาให้กำลังใจกัน แล้วก็ เมื่อกี้ก็แบบตื่นเต้นพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วผลตอบรับออกมาก็ถือว่าดีค่ะ
ก็เพลงที่ชื่อว่าเพลง <laughs> สดกระปิดกระปอยนะคะ เป็นเพลงพิเศษที่พวกเราซ้อมเต้นกันมา เพราะว่าเพลงนี้รู้สึกว่า แบบ มันสนุกจังหวะมันโจ๊ะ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 แล้วก็จริงๆน้องๆหลายคนมีสไตล์แบบนั้นนะคะ <laughs> ก็คือน้องๆในวงก็ชอบกันมากๆ แล้วก็ท่าเต้นที่สนุกสนานก็เลยออกได้มาเป็นเพลงสดกระปิดกระปอยค่ะ
Oh my god
อะไรดีอ่ะใครเป็นคนคิดคำถาม
Oh my god
อ๋อ ยากเลย ไม่ชอบเหรออันนี้ชอบเป็นอะไรดีอะ อ๋อใช่ชีสเค้กใช่ช่วงนี้หนูชอบกินชีสเค้กมากค่ะวันเกิดพี่โฮป Happy birthday to you อ่ะเธอเกิร์ลชอบกินอะไร
ชานมไข่มุกแล้วกันค่ะ
MK มีโย
ก็ช่วงนี้ขนมที่ชอบกินก็คือบราวนี่ค่ะ กินมันทุกวัน <laughs> จริงๆ
ไม่ได้ ก็ตอนนี้ช่วงนี้ชอบกินเปียลาวาค่ะ ไข่เค็มลาวาค่ะ เราจะเห็นใน story บ่อยๆ
ถ้าเลือกได้ ไม่อยากเลือกอยากกินหมดเลย <laughs> แต่ว่าถ้าต้องเลือกจริงก็คงเลือกบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
หนูก็ชอบชีสเค้กเหมือนกับพี่โฮปค่ะ
ค่ะ หนูก็ชอบชีสเค้กเหมือนกันนะใจตรงกัน
อ๋อใจตรงกันสามคน
ใช่ เนี่ยวันเกิดพี่โฮปหนูเป็นคนเลือกเค้กก็ไม่อยากจะโม้ก็คือแบบเวลาซ้อมอ่ะ
เลือกสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ใช่แต่มันก็อร่อยนะ
ชอบบลูเบอรี่ชีสเค้ก
แล้วก็แบบเวลาซ้อมก็จะชอบสั่งอาหารแบบ clean clean อย่างเช่นสลัดมากินนะคะทุกคน
น้องเบลคือคนที่ชอบสั่งอาหารมากินในห้องซ้อมค่ะ
ไม่จริงไม่จริง
ก็พวกเรามี MV แน่นอนค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามชมกันด้วยนะคะ
ขอฝากนะคะ อย่าลืมไป subscribe YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ Cm Cafe Official ค่ะ แล้วก็สามารถติดตาม Cm Cafe ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แฟนเพจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย